รายงานวิเคราะห์จุดคุ้มทุนกลุ่มเราทำเกี่ยวกับธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยว สถานที่ตั้งของธุรกิจนี้อยู่ที่โรงอาหารกลางมหาวิทยาลัยกรุงเทพ โดยธุรกิจดำเนินเกี่ยวกับอะไรบ้าง ธุรกิจของเราดำเนินเกี่ยวกับการเตรียมของและการขายก๋วยเตี๋ยวในหลากหลายรูปแบบ ซึ่งอาจจะรวมไปถึงการจัดหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพและราคาย่อมเยาให้กับประชากร ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือคณะอาจารย์ ในรั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพ และยังรวมไปถึงการให้บริการที่เป็นมิตรอีกด้วย
ต่อไปจะเป็นการจัดทำ Business Model Canvas นะคะ ข้อแรกเป็น Key Partner ความร่วมมือกับพันธมิตรค่ะ ได้แก่ร้านขายวัตถุดิบในการประกอบอาหาร แล้วก็ร้านขายอุปกรณ์ในการประกอบอาหารค่ะ ข้อ 2 นะคะจะเป็น Key Resources ทรัพยากรที่ใช้ค่ะ ได้แก่วัตถุดิบที่ใช้ในการทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหาร ทรัพยากรทางการเงินค่ะ ข้อ 3 นะคะจะเป็น Key Activity ค่ะ กิจกรรมหลักก็คือ การขายก๋วยเตี๋ยวในเมนูที่หลากหลายรูปแบบค่ะ รสชาติถูกปากลูกค้า และราคาที่ย่อมเยาเข้าถึงง่ายค่ะ ต่อไปก็จะเป็น Customer Relationship นะคะ ความสัมพันธ์กับลูกค้าก็คือ การทำให้ลูกค้ามีความพึงพอใจสูงสุดนะคะ จากการใช้สินค้าหรือบริการของเราค่ะ ต่อไปนะคะ Revenue Stream แหล่งรายได้ก็คือรายได้จากประชากรในมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ต่อไปนะคะ Channel คือช่องทางในการจัดจำหน่ายก็คือโรงอาหารในมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
ข้อ 7 value proposition หรือประโยชน์ที่จะได้รับ เช่น ราคาที่เหมาะสม เมนูที่หลากหลาย ข้อ 8 cost structure หรือต้นทุน ได้แก่ต้นทุนคงที่ เงินเดือน ค่าเช่าต่อเดือนประมาณที่เท่าไหร่ ต้นทุนผันแปร ค่าวัตถุดิบโดยรวมทั้งหมดต่อเดือน และยอดขายต่อเดือนโดยประมาณ ข้อ 9 customer segment หรือกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายของเราก็นักศึกษาอาจารย์และบุคลากรในมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ต่อไปก็จะเป็นการจัดทำ SWOT นะคะ ข้อแรกค่ะ จุดแข็งก็คือ ราคาย่อมเยาเข้าถึงง่าย คุณภาพอาหารนะคะ รสชาติอร่อย เหมาะสำหรับนักศึกษาที่ยังหารายได้เองไม่ได้ค่ะ ข้อ 2 นะคะ จุดอ่อนก็คือ ร้านไม่มีการโปรโมทค่ะ พื้นที่ให้บริการนะคะ มีอากาศร้อน เพราะว่าโรงอาหารเป็นโรงอาหารกลางแจ้งค่ะ ไม่ใช่ห้องแอร์ 3 นะคะ โอกาสก็คือขยายสาขาไปในสถานที่ที่มีทำเลที่ตั้งที่ดีค่ะ แล้วก็โปรโมทร้านลงโซเชียล ต่อไปนะคะ อุปสรรคก็คือมีการแข่งขันจากร้านก๋วยเตี๋ยวอื่นๆค่ะ ที่มีรสชาติอาหารดีแล้วก็ถูกกว่านี้ค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดทำรายงานวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะคะ ก็คือเพื่อให้ผู้อ่านได้ค้นคว้าหาความรู้ประสบการณ์ เกี่ยวกับการศึกษาต้นทุนคงที่ ต้นทุนผันแปร และการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนค่ะ ของธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยว เพื่อนำไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ในแต่ละด้านค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำรายงานการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะคะ ข้อแรกก็คือให้ผู้อ่านได้รับความรู้จากการศึกษาเรื่องต้นทุนคงที่ ต้นทุนผันแปร และการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนของธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ข้อ 2 นะคะ ก็คือช่วยในการคาดการณ์ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงราคาขายต้นทุน หรือปริมาณการขายค่ะ ข้อ 3 นะคะ ช่วยให้ธุรกิจสามารถจัดสรรทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียค่ะ ส่วนข้อ 4 นะคะ ช่วยให้ธุรกิจทราบว่าต้องขายสินค้าหรือบริการได้เท่าไหร่ เพื่อครอบคลุมต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปรค่ะ ส่วนข้อ 5 นะคะ ก็คือเพื่อให้ได้นำแนวคิด SWOT และ Business Model Canvas นะคะ ไปใช้ต่อยอดในอนาคตเพื่อให้เกิดประโยชน์ค่ะ ต่อไปจะเป็นรายละเอียดข้อมูลธุรกิจนะคะ อันดับแรกก็คือต้นทุนคงที่ค่ะ ประกอบด้วยเงินเดือนพนักงานจำนวน 12,000 บาทต่อเดือน ค่าเช่าร้านจำนวน 18,000 บาทต่อเดือนค่ะ รวมต้นทุนคงที่นะคะ ก็จะเป็นจำนวน 30,000 บาทต่อเดือนค่ะ 2 นะคะ เป็นต้นทุนผันแปรค่ะ ประกอบด้วยค่าวัตถุดิบจำนวน 30,000 บาทต่อเดือน ค่าแรงงานจำนวน 12,000 บาทต่อเดือนค่ะ รวมต้นทุนผันแปรนะคะ ก็จะเป็นจำนวน 42,000 บาทต่อเดือนค่ะ ส่วนยอดขายต่อเดือนโดยประมาณนะคะ ก็จะเป็น 100,000 หน่วยต่อบาทค่ะ ต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนะคะ เท่ากับ 21 บาทต่อ 1 ชามค่ะ ราคาขายต่อหน่วยค่ะ เท่ากับ 50 บาทต่อ 1 ชามค่ะ
ปริมาณขายที่ทำให้ธุรกิจถึงจุดคุ้มทุน คำนวณหาปริมาณการขายจากสูตร ปริมาณการขายเท่ากับยอดขายต่อเดือนหารด้วยราคาขายต่อหน่วย เท่ากับ 1,000 ชามหารด้วย 50 เท่ากับ 2,000 ชามต่อ 1 เดือน คำนวณหาต้นทุนผันแปรต่อหน่วยจากสูตร ต้นทุนผันแปรรวมเท่ากับต้นทุนผันแปรต่อหน่วยคูณด้วยปริมาณการขาย ต้นทุนผันแปรรวม 42,000 เท่ากับ FC คูณ 2,000 42,000 หารด้วย 2,000 เท่ากับ FC ต้นทุนผันแปรรวมต่อหน่วยจะอยู่ที่ 21 บาทต่อ 1 ชาม คำนวณหาปริมาณขายที่ทำให้ธุรกิจถึงจุดคุ้มทุนจากสูตร Break Even Point เท่ากับต้นทุนคงที่หารด้วยราคาขายต่อหน่วยลบต้นทุนผันแปรต่อหน่วย เท่ากับ 30,000 หารด้วย 50 ลบ 21 เท่ากับ 30,000 หารด้วย 29 เท่ากับ 1,034 ชาม ปริมาณที่ขายทำให้ธุรกิจถึงจุดคุ้มทุนเท่ากับ 1,034 ชามต่อ 1 เดือน
จากผลการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะคะ คิดว่าจุดคุ้มทุนไม่น่าพอใจในระดับหนึ่งค่ะ เนื่องจากธุรกิจต้องการขายสินค้า 1,034 ชามต่อเดือน จุดคุ้มทุนค่อนข้างสูงค่ะ อาจทำให้ธุรกิจมีความเสี่ยงและกำไรต่อหน่วยสินค้าค่อนข้างน้อยค่ะ ควรปรับปรุงในเรื่องการเพิ่มยอดขาย การลดต้นทุนในด้านต่างๆ และพิจารณาเพื่อปรับราคาขายให้เหมาะสมค่ะ รวมถึงการวิเคราะห์ปัจจัยอื่นๆนะคะ เช่น การแข่งขันในการตลาด ความต้องการของลูกค้า และโอกาสทางการตลาดค่ะ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงธุรกิจให้มั่นคง และสามารถแข่งขันได้อย่างเหมาะสมในอุตสาหกรรมค่ะ